สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่นิยายเสียงเรื่องแปลงผักของคุณหนูสามผู้พิการตอนที่ 5 นะคะ ก่อนที่จะมารับฟังการรบกวนท่านผู้ฟังกดไลค์หรือกดติดตามให้ด้วยนะคะ ตอนที่ 5 คิดว่าล้ำค่าปานนั้นเชียวหรือ การนอนดึกไม่ดีกับร่างกายของเด็กหญิงวัยก้าวหนาว มี่อิงรู้เรื่องนี้ดี แต่ตอนนี้เธอกำลังสู้สุดใจ สองมือที่แดงบวมเพราะการใช้งานอย่างหนักถูกพันไว้ด้วยเศษผ้า แต่เธอยังคงจับจอบขุดลงไปยังดินร่วน ขนาดของจอบมันใหญ่เกินที่เด็กแบบเธอจะยกได้อย่างชำนาญ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับดินร่วนดีแบบนี้ เมื่อวางจอบลงหลังจากขุดดินได้มีความลึกพอประมาณ มี่อิงใช้เสียมเป็นตัวช่วยในการขุดหลุมให้ลึกลงไปมากขึ้น เพราะการกลบอวัยวะภายในและของเสียของแม่หมาป่าคือเรื่องจำเป็นอย่างมาก ยิ่งขุดดินได้ลึกเท่าไหร่ก็คงยิ่งดีเท่านั้น มี่อิงคิดว่าอากาศเมื่อคืนหนาวเย็น แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นหนาวเหน็บ กองไฟที่เธอก่อเอาไว้ผิงข้างกายก็สร้างความอบอุ่นให้อย่างมาก ดังนั้นจึงอาจเป็นไปได้ว่ายามนี้อาจจะเป็นช่วงฤดูร้อน เมื่อคืนตลอดทั้งคืน มี่อิงพิจารณาว่าตนเองไม่สามารถลอกหนังอีกครึ่งของหมาป่าออกมาได้ ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจขยันหั่นเศษเนื้อให้เป็นชิ้นบางชิ้นเล็กชิ้นน้อย ชิ้นเนื้อเหล่านั้นเธอนำไปวางบนต้นหญ้าที่เคยถอนเอามากองไว้ตามทางเดิน โดยก่อนจะเอาเนื้อแม่หมาป่ามาวาง เธอตัดรากของต้นหญ้าออกและใช้ผ้าเช็ดพอประมาณ แล้วหลังจากนั้นก็นำเนื้อของแม่หมาป่าทีละชิ้นไปวางไว้เพื่อรอแสงแดดส่องมาในยามเช้า จนถึงตอนนี้ลูกหมาป่าทั้งสองตัวกำลังจ้องมองการกระทำของมี่อิงไม่วางตา พวกมันอ้าปากหาวไม่หยุดหย่อน แต่กลับไม่ยอมหลับยอมนอน จนกระทั่งยามเช้ามืดดำเนินเข้ามา เหล่าฝูงนกส่งเสียงร้องตอนออกจากรัง ใบหน้าเล็กกลมกำลังก้มๆเงยๆเพื่อกวาดเอาดินกลบอวัยวะภายในของแม่หมาป่าชุดสุดท้าย จากนั้นมี่อิงหันกลับไปมองซากกระดูกขนาดใหญ่หน้ากระท่อมแล้วถอนหายใจ ตอนนี้ศีรษะของแม่หมาป่ายังติดอยู่กับกระดูก แม้ว่าเธอจะไม่มีแรงทำมันให้ขาดออกจากกัน แต่มันก็พอจะมีวิธีอยู่บ้าง ปลายมีดแหลมจึงปักลงตรงที่ตำแหน่งช่องว่างระหว่างกระดูกที่คอทันที จากนั้นนัยน์ตาคู่กลมเหลือบมองหาก้อนหินที่จับถนัดมือซึ่งวางอยู่รอบกระท่อม และเมื่อหาเจอได้ก้อนหินขนาดพอเหมาะ มี่อิงจึงยกมันมาเตรียมเอาไว้ สองแขนค่อยๆยกก้อนหินก้อนนั้นขึ้นเหนือหัว สายตาเล็งไปที่ด้ามมีดสีเก่าซึ่งปักอยู่ระหว่าง คอกระดูกของแม่หมาป่า จากนั้นเธอก็ใช้ก้อนหินทุบลงไปยังด้ามมีด จนคมมีดปักลงไปยังส่วนลึกของข้อกระดูกแม่หมาป่า มันมีเสียงดังกรอบ เกิดเสียงร้าวและแตกหักออกจากกัน ต่อมามี่อิงใช้เวลาที่เหลือตัดแต่งรอบลำคอของแม่หมาป่า ตลอดเวลาที่กำลังทำเช่นนี้ เธอก็เกิดความสงสัยจนต้องพลั้งพูดออกมาคนเดียวว่า เราเป็นลูกคนขายเต้าหู้ หรือลูกคนขายเนื้อกันแน่นะ มี่อิงพึมพำด้วยน้ำเสียงที่อื้ออึงของเธอ เธอนึกถึงภาพในอดีตตอนที่ยังอยู่ภพก่อน เมื่อสามารถทำให้กระดูกของแม่หมาป่าตัดขาดจากกระดูกส่วนคอได้ มี่อิงก็ถอนหายใจอ่อนตอนเห็นฝีมือของตนเอง ถึงเธอจะทำทุกอย่างด้วยความเชื่องช้าและพลาดทำนู่นทำนี่ตกหล่น แต่สุดท้ายเธอก็จัดการซากแม่หมาป่าจนเกือบเสร็จ เมื่อชื่นชมกับความสำเร็จของตนเองไปชั่วอึดใจ จากนั้นมี่อิงก็หันกลับมาใส่ใจหนังของแม่หมาป่าที่ลอกเอาไว้อีกครั้ง ก่อนหน้านี้เธอนำมันไปพาดไว้ที่ขอนไม้เก่าข้างกระท่อมให้เลือดหยดไหลไปพอสมควร ดังนั้นเมื่อเปลี่ยนตำแหน่งของหนังแม่หมาป่าไปวางไว้ในส่วนที่จะโดนแดด ทุกอย่างก็เป็นอันเสร็จสิ้น แค่นี้ก็เหลือเพียงศีรษะของแม่หมาป่าที่มี่อิงคิดว่าจะนำไปขาย และเอาตำลึงส่วนนั้นมาลงทุนทำอะไรสักอย่าง แต่ไม่ทันที่จะได้คิดไปไกลถึงขนาดนั้น ความง่วงและความเหนื่อยล้าที่สะสมมาก็เริ่มออกฤทธิ์ ไม่ทันที่ดวงอาทิตย์จะโผล่ขึ้นพ้นขอบฟ้า มี่อิงก็ทิ้งตัวลงนอนยังตำแหน่งใต้โคนต้นไม้ใหญ่ ลมหายใจของเธอเริ่มมีจังหวะเข้าออกที่สม่ำเสมอกัน ใบหน้าเล็กกลมมนที่ราวกับไม่เคยโดนแสงแดดแผดเผาให้หยาบกร้าน กำลังแสดงออกซึ่งความเหนื่อยล้าและกำลังผ่อนคลายเต็มที่ จนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่ง ยามเที่ยงวันที่แสงแดดเจิดจ้า ยามเว้ยนั้นเป็นเวลาที่แสงแดดส่องตาเหลือเกิน มี่อิงที่นอนหลับอยู่ยังใต้โคนต้นไม้ก็ยังต้องลุกขึ้นมาด้วยสภาพงัวเงีย เธอแสบร้อนผิวพอประมาณ แผ่นหลังและลำคอเปียกชื้นเป็นพิเศษเพราะเหงื่อออก เธอขยี้ตาของตนเองเสร็จก็เช็ดเหงื่อด้วยแขนเสื้อ ใบหน้าก็ยังบูบี้เพราะกลิ่นเหม็นคาวที่ตีขึ้นมา และทันทีที่ได้สติดวงตาของมี่อิงก็เบิกโพลง เพราะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงวัน เธอมองเห็นร่างของตนเองที่ถูกชโลมด้วยคราบสีสกปรกอย่างชัดเจน ยิ่งเห็นแบบนี้ก็หลับตาไม่ลง มี่อิงจ้องมองร่องรอยจากการแยกชิ้นส่วนของหมาป่า คราบโลหิตที่ติดบนอาภรณ์ของเธอ ตอนนี้ลำคอของเธอแห้งผากเพราะความกระหาย เธออยากลงไปซักล้างร่างกายที่ริมลำธารจึงเร่งเดินไปที่นั่น จนกระทั่งหมดความอดทนกับคราบโลหิตของแม่หมาป่าที่ไม่อาจซักออกได้ มี่อิงก็จนใจและยอมแพ้ เธอเดินกลับกระท่อม ผลัดเปลี่ยนเป็นชุดอาภรณ์เก่าสีฟ้าอ่อนชุดใหม่ เส้นผมที่เปียกชื้นถูกปล่อยสยาย มี่อิงใช้ผ้าห่มผืนบางคลุมศีรษะของแม่หมาป่าไว้ทั่วหัว เพราะหากเอามันเข้าเมืองไปอย่างโจ่งครึ่มคงมีหวังได้เกิดเรื่องแน่ แน่นอนว่าของแบบนี้ไม่สามารถแบกขึ้นบ่า ยิ่งจะลากไปโต้งๆเลยก็คงไม่ไหว มี่อิงจึงมองไปรอบกระท่อมหลังเก่าของเธอด้วยความหวัง จนไปพบเข้ากับหลังคากระท่อมที่สร้างขึ้นจากไม้สาน เธอคิดว่าหากเอาศีรษะของแม่หมาป่าวางไว้บนนั้นแล้วค่อยลากไปเข้าเมืองจะต้องใช้การได้อย่างแน่นอน การวางศีรษะของแม่หมาป่าไว้บนไม้สานจะช่วยผ่อนแรงได้ และยังสามารถรักษารูปร่างของศีรษะแม่หมาป่าไม่ให้ถูกขูดไปตามพื้นได้ด้วย มี่อิงไม่รอช้า เธอใช้มีดกรีดผ้าออกเป็นสองแฉก แล้วมัดมันกับแผ่นไม้สานและเอวของเธอ เพื่อเดินลากมันเข้าเมืองไปขาย ตำลึง12ตำลึงที่บ่าวทิ้งไว้มี่อิงก็นำมาด้วย ตอนแรกเธอไม่คิดจะใช้มัน แต่ก็เอาเผื่อไว้ก่อนเพื่อความสบายใจ มี่อิงหยิบเนื้อแห้งในย่ามออกมาสองชิ้น นี่เป็นเนื้อแห้งที่ได้รับมาจากจวนของตระกูลหลิน มี่อิงพกไปด้วยเผื่อเคี้ยวกินระหว่างทาง ลูกหมาป่าทั้งสองตัวหายไปจากสายตาของมี่อิงตั้งแต่เธอตื่นขึ้น และถึงจะรู้ว่าลูกหมาป่าทั้งคู่หายไป แต่มี่อิงก็ไม่กล้ามองหามันจริงจัง เพราะกลัวว่าจะทราบความจริงว่ามันหายไปแล้ว ตลอดระหว่างการเดินทางมี่อิงหยุดพักไปเกือบสามครั้งเห็นจะได้ เพราะมันไม่ง่ายเลยที่หัวของแม่หมาป่าจะไม่กลิ้งตกลงไปเมื่อถูกลากผ่านทางเดินที่มีรากไม้นูนขึ้นมา จนกระทั่งเดินทางมาถึงจุดหมายจริงๆ ทางเดินที่เริ่มไม่มีต้นไม้หนาจึงปรากฏให้เห็น ตรงหน้ามีตรอกซอกซอยเล็กให้เดินเข้าไปถึงถนนสายหลัก แต่มี่อิงจึงกลับยืนนิ่งอยู่แบบนั้นสักพักให้เหงื่อบริเวณหน้าผากเหือดแห้งไป และจากนั้นมี่อิงจึงเดินก้าวเท้าเข้าไปตามถนน เสียงพูดคุยจอแจของผู้คนดังขึ้นไม่ขาดสาย แต่เสียงลากแผ่นไม้สานดังมากกว่า เด็กหญิงตัวเล็กแบบมี่อิงที่กำลังลากอะไรบางอย่างด้วยความตั้งใจ ทำให้ผู้คนหลีกทางหนีให้ พวกชาวบ้านจ้องมองผ่านๆก็เกิดความสงสัยขึ้นมาหลายประการ เพราะแม้อาภรณ์ของมี่อิงจะไม่ดูใหม่ แต่ดูเช่นไรเนื้อผ้าชั้นดีแบบนี้ก็คงไม่ได้มาจากหอตัดเย็บทั่วไป แต่หากคิดอีกที หากดรุณีน้อยเป็นคุณหนูผู้สูงส่ง แต่แล้วเหตุใดเด็กน้อยเช่นนี้ถึงแลดูชำนาญงานลากที่ควรเป็นของเด็กน้อยจากครอบครัวชายขอบที่ยากจน ชาวบ้านคิดเห็นแบบเดียวกันว่าดูเช่นไรแววตาที่โผล่ออกมาจากผ้าคลุมของมี่อิงก็ดูมีความมุ่งมั่นจนเกินขนาดของร่าง ดวงตาของเธอไม่หวั่นไหวและไม่สบสายตากับผู้คนเลย ชาวบ้านเห็นแบบนี้แล้วก็หลีกทางให้ ครั้นจะอาสาช่วยก็เกรงใจสีหน้าเคร่งขรึมของมี่อิง ส่วนทางด้านของมี่อิงนั้น เธอไม่ได้ทำตนเคร่งขรึมเพราะต้องทำหรอก แต่ในหัวกำลังนึกคิดว่าศีรษะของแม่หมาป่าใหญ่โตเอาปานนี้จะนำไปให้ใครดีล่ะ อย่างแรกหากนำไปให้ร้านเนื้อคงไม่ไหว ศีรษะของแม่หมาป่าที่เธอพามานั้นไม่ได้ดูสดขนาดนั้น และมันดูไม่ใช่สิ่งที่จะบริโภคได้ ส่วนอย่างที่สองคือร้านขายของสะสม เพราะศีรษะของแม่หมาป่าขนาดใหญ่คงเป็นที่ปรารถนาอยู่แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นมี่อิงก็อดกังวลไม่ได้ว่าจะโดนกดราคาเรื่องที่ทำกระดูกตรงคอหักหรือเปล่า สองเท้าของมี่อิงเดินสำรวจไปทั่ว สายตาจ้องมองสลับไปทั้งสองข้างฝั่ง แต่ทันใดนั้นกลับมีกลุ่มชายในชุดเครื่องแบบนับสิบคนกำลังเดินตามมี่อิงมาด้วยสีหน้าที่ทำเอาผู้คนพากันถอยห่าง พวกเขาสวมเครื่องแบบสีดำ มีหยกสีทองห้อยที่เอวของชายหนุ่มผู้เป็นหัวหน้า เขาไว้ผมหางม้า ร่างกายสมชาย อกไหล่ตึง มีแผลเป็นตรงกรามแก่ง แต่ทันทีที่เขาจะเอ่ยเรียกดังมี่อิง มี่อิงกลับเลี้ยวเข้าไปในร้านขายยาเก่ากึกที่มีชายชรายืนหันหลังจัดเรียงตัวยาอยู่ไกลๆเสียก่อน และการมาที่กะทันหันของเด็กน้อยแบบเธอ มันทำเอาชายชราหันกลับมาขมวดคิ้วเคร่ง แต่เพียงชั่วอึดใจเดียวเท่านั้น ชายชราทำการถูจมูกของเขาและส่ายหน้าอย่างเชื่องช้าทันที ไม่นานนักเขาก็เอ่ยขึ้นมาว่า เดิมทีหากเป็นเด็กน้อยย่างเท้าเข้ามา ข้าคงไล่ตะเพิดไปแล้ว เขาเอ่ยเสียงเข้ม เอ่ยจบก็เอามือไพล่หลังหันมาหามี่อิงตรงๆ แล้วก็ค่อยๆ พูดต่อว่า แต่เด็กน้อยที่มาพร้อมกับกลิ่นสาบและคาวเลือดเอาปานนี้ข้าเพิ่งเคยพบเจอ เจ้ามาจากที่ใดรึ ผู้ตรวจการเดินตามเจ้ามาเป็นขบวน หากออกจากร้านข้าแล้วก็จงไปอธิบายพวกเขาหน่อยเถิด ชายชราเอ่ยจบก็มองหน้ามี่อิงนิ่ง แต่มี่อิงไม่เอ่ยตอบสิ่งใด เธอก้มหน้าแล้วพยักหน้าให้อีกฝั่งว่ารับรู้ เพราะเธอเลี้ยวเข้ามาในร้านนี้เพราะไม่อยากให้คนในเครื่องแบบรู้ว่าเธอพาอะไรมาน่ะสิ เหตุผลที่เธอกลัวคนของทางการขนาดนี้มีแค่อย่างเดียว ซึ่งนั่นคือการที่บิดาของร่างนี้คือขุนนางระดับสามประจำแคว้นฉินอย่างไรเล่า มี่อิงผงกใบหน้าขึ้นมาจ้องมองชายชราอย่างแน่วแน่ ตอนนี้มือหนึ่งของเธอชี้ไปที่ขวดใสบนชั้นวางนับร้อยขวดที่มีอวัยวะของสัตว์ถูกดองเอาไว้ ชายชรามองตามนิ้วเล็กไปแล้วลูบเคลาอย่างเชื่องช้า จากนั้นเขาก็เอ่ยขึ้นมาว่า คิดว่าของที่เจ้านำมาจะล้ำค่าเอาปานนั้นเชียวรึ ชายชราเหยียดยิ้มเมื่อเอ่ยจบ เขาไม่ได้ถูกใจเรื่องใดเกี่ยวกับมี่อิง เพราะรู้อยู่แล้วว่าอาภรณ์ของมี่อิงที่มีสีอาภรณ์ลวดลายฉูดฉาดคือเครื่องแต่งกายของลูกคนรวยในจวนใหญ่ แต่แค่แปลกใจที่เด็กหญิงตรงหน้ามีกลิ่นคาวเลือดราวกับพวกนักฆ่าโชยออกมาจากร่างกาย เพราะเช่นนี้เขาจึงยอมพูดคุยด้วย ชายชราคิดว่าคนปกติไม่รู้จักกลิ่นนี้หรอก แต่หากผู้ที่ชินชากับกลิ่นเลือดก็จะล่วงรู้ทันทีว่าดรุณีน้อยตรงหน้าไม่ปกติ สีหน้าของชายชราทำมี่อิงเริ่มทำการคลายปมผ้าที่คลุมหัวของแม่หมาป่าออก ชายชราเลิกคิ้วเมื่อเห็นมี่อิงค่อยๆ แกะผ้าห่มผืนบางออกจากร่างของอะไรบางอย่างที่ถูกห่อเอาไว้ เริ่มแรกเขาคิดว่าคงเป็นลูกกวางที่เด็กน้อยดักได้ หรือโหดหน่อยก็อาจจะเป็นเครื่องในของพวกลูกกวางกับกระดูกอ่อนของมันที่ทำความสะอาดไม่เกลี้ยง แต่ทันทีที่เขาเห็นภาพของสิ่งมีชีวิตที่ดุร้ายปรากฏขึ้นมาในสายตา ชายชราก็ถึงกับเบิกตากว้าง กรามที่ซูบผอมสั่นงกๆ เขาขบฟันเข้าหากัน ราวกับเกิดอาการหนาวสั่นในช่วงบ่ายของฤดูร้อน สายตาที่ไม่อยากจะเชื่อจ้องมองไปที่มี่อิง แต่เด็กน้อยเบื้องหน้าอย่างมี่อิงกลับทำตาปรือจ้องมองเขาราวกับกำลังงัวเงีย ชายชราจึงค่อยๆ ถอยหลังไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแผ่นหลังไปชนเข้ากับชั้นวางสมุนไพรจนได้ นิ้วชี้ที่สั่นงกๆ ชี้ไปทางมี่อิง ก่อนเขาจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า เจ้าเป็นบุตรของปีศาจตนใดกัน ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเรื่องแปลงผักของคุณหนูสามตอนที่ 5 ยังไงก็ขอฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ตอนที่ 6 ตอนหน้านะคะ